ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยมีกำลังใจที่ทำวิดีโอเท่าไหร่ เรื่องนี้ผมจะบอก แล้วกันทำไมผมไม่ค่อยได้ลงคลิป นะ คือว่า ตอนแรก วันเสาร์อาทิตย์นั้นผมอัดคลิปเรียบร้อยแล้วกำลังจะตัดอยู่ดีๆคอมก็เป็นขึ้นหน้าจอฟ้า หลังจากนั้นก็ดับแล้วก็เปิดใหม่ครั้งแรกผมรู้สึกไม่เป็นไรอาจจะ มีปัญหาสักอย่างมัน อีกนาทีอีกภายในอีก1 นาทีอ่ะ คือว่าคอมมันดับอีกแล้วหน้าจอไฟอีกแล้วแล้วก็สตาร์ทใหม่ แล้วอันนี้หายนานหน่อยคือว่า มันเป็นอีก 2-3 ชั่วโมงแบบอันนี้ไม่ได้จอฟ้าแล้ว 2-3 ชั่วโมงผ่านไป ดับ พังเลยทีนี้ ไฟล์ทุกอย่างที่อยู่ในไดรฟ์ F ผมที่แบบ ที่ผมทำอัดคลิปอะไรอ่ะถ้าผมลบออกจากโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ผมรู้สึกไม่ค่อยแบบมีกำลังใจที่จะทำวิดีโอต่อไปแล้วอ่ะ แต่ผมก็พยายามอยู่นะที่จะ ซ่อมคอมแต่ว่าบ้านผมไม่มีเงินพอที่จะ สามารถที่จะซ่อม คอมได้อะนะเพราะว่า คอมนี่ซ่อมมาหลายรอบแล้วต้องเปลี่ยนแรมอะไรเยอะแยะมากเพิ่มพื้นที่บ้าง แบบ นั่นแหละ ผมรู้สึกว่า สิ่งผมอัดไปทั้งหมด 2-3 วิดีโออ่ะผมอัดพร้อมกันนะ ไม่อัดพร้อมกันสิ อัดหลายๆอันแล้วค่อยเอามาลงทีละอัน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 น่ะ รู้สึกว่ามันเสียเปล่าที่ผมทำไปทั้งหมดอ่ะ ก็ขอโทษอีกอย่างคือผมไม่ได้ลงคลิปนะครับอันนี้ขอโทษมากๆเลย เราไม่รู้เราจะพูดอะไรดี หลังจากคลิปนี้ลงไปบอกให้ คนต้องน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าผมพังผมอาจจะไม่ได้ใช้ อาจจะไม่เห็นตัดต่อเหมือนเดิมตั้งแต่ที่ผมใช้คอมตัดต่อทุกวันมาแต่ว่า ข้อดีของการที่จะใช้โทรศัพท์ก็คือแอปPower อะไรสักอย่างแหละนี่แหละ มันไม่มีลายน้ำที่ใหญ่เหมือนเท่า โปรแกรมที่มันอยู่ในคอมที่ผมใช้อยู่ทุกวันเนี้ย นั่นแหละมันไม่มี ใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็มีอะไรมันไม่เหมือนอันโปรแกรมนั้นอะ แบบหลายอย่างเลยแหละซึ่ง หลายอย่างนั้นมันแบบ หลายจริงๆ สิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดในคอมมันแบบเสียเปล่าแต่ไม่เป็นไรผมจะพยายาม ทำให้ดีที่สุดถ้าเป็นไปได้แล้วกันนะ อันนี้ผมมาบอกให้ทุกคนรู้ว่าเผื่อทำไมถามผมว่าทำไมไม่ลงคลิปนาน เฮ้ย ใช่เปล่าใช่เปล่าอะ มา ช่วงปกติละ บนไม่บนสิบอกระบายความในตัว ระบายความในใจมาบอกมันละ มา วันนี้จะมากับเล่นแบบปกติ นี่ จริงคือแบบนี้อัปเดตช้าสุดสมจริง ปึ๊บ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  นั่นไง ผมรู้สึกหิวข้าวเลยฮะ ให้กดปุ่ม อ้าวสีชมพูตาย Is where Is where Is where and who ไม่มีใครพิมพ์กับผมเลย อยู่ไกลกันแฮะ อยู่ใช่แฮะ กำลังโบน ใช่หรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะไอ้นั่นหนึ่งอะไรฮะ1214อะไร น่าจะไม่ ผมเอา skip แล้วกัน แต่เขาสู้ๆกันไปแล้วกันนะ ผมขอ skip ไม่มีใครพิมพ์เลยอะ innocent เห็นไหมใครอยู่ตะกี้ผมบอกเลยว่าอาจจะมีโอกาสเป็น impostor ชัวร์เลย มา ต่อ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  เฮ้ยเพื่อนสีฟ้าอย่าตามมาอย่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 า อย่าอย่าอย่าสวนสวนสิเขาวิ่งกลับมาใช่ เขาวิ่งกลับมาใช่นี่นี่ นี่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  เปิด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 ไม่ดิ นั่นไง อธิบาย ว่าแล้วต้องไปวิ่งตามผมวิ่งเลี้ยวก็เลี้ยวมาเอาผมยืนตะเกียนิ่งๆท้องถ่าย บอกเลยว่าตาย โอ้ ย เอา candy ซื้อเราในพวกเนี้ย candy candy ไปเก็บ candy มาจากไหนเนี่ย How to get candy เฮ้ยสัตว์เลี้ยง candy 25ได้50 innocent อีกแล้วผมเบื่อกับการเป็น innocent แล้ว มายังไงก็สู้ ถ้าชนะนะ ขอร้อง no out no out เฮ้ย ด่านไหม ว้าว it's new map new map มัน map ที่นั่น น่าเล่น O2 O2 โอเคถ้าอันนี้น่าจะเป็นทางเข้า O2 ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้ ถ้ารู้อยู่แล้วถ้าพิมพ์ไว้ O2 อันเดียวอ่ะ อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคิดว่าตรงไหนเป็น O2 บ้าง อึบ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 เฮ้ยทาร์ตโคตรหนุกเลย เฮ้ยผมอยากทำใหม่อะทาร์ตจากหนุกเลยนี่ ทาร์ตโคตรหนุก โอ้ มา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  ด่านนี้ผมชอบด่านนี้มันมีทัดโคตรหนุกเว้ยอี โอ้100% ไปต่อไปต่อ ตรงไหนฮะ ตรงนี้มีอยู่อีกสองอัน นี่อะไรเนี่ย ล็อกเหรอ อ๋อ ต้องกดตรงนี้เพื่อเปิด กำลังสแกน เปิดเร็ว เปิดเร็ว เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย ได้อยู่ อัปเดตได้อยู่ ได้อยู่ ว้าว อัปเดต อันนี้บอกอะไรเป็นการอัปเดตที่ epic ที่สุดแล้วใน Roblox อ่ะ ก็ปี300%นะเพื่อนเข้าไปเลย อันนี้มันห้อง ไม่ใช่ห้องเริ่ม กดปุ่ม กดสิ รัดไม่ได้ เดี๋ยวเพิ่งสแกน สแกนก็ไม่รู้สแกนเพื่ออะไร is no ไม่มีคำถามที่สแกนเพื่ออะไร task ผมหมดเรียบร้อยแล้ว task complete กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว การ วิ่งวิธีวิ่งให้เร็วที่สุดที่เป็นไปได้เอีย น่าจะหมดแล้ว โอ้ my god อู้อู้อู้ เว้ บอกเลยผมคิดว่านั้นจะมาไม่ใช่สีม่วงเพราะสีม่วงเขาน่าจะฆ่าผมอีกแล้ว ก็เลยไม่ฆ่าผมนะ งั้น purple เขียนผมเขียน purple ไม่เป็นอ่ะ ไงไม่ใช่สีม่วงเมื่อกี้ไม่ใช่สีม่วงไม่ใช่สีไม่สีน้ำเงินสีน้ำเงิน ไม่ใช่ไอ้555สักอย่าง ไอ้555อะไรสักอย่างนึงนะผมก็ เอาออกเกมเหรอฮะ โอ้ว้าว อย่างหนุกเลย สีแดงก็อยากได้ ตรงนี้บอกเลย ว่า แล้วอันนี้มันก็ดำไปอันนี้ก็น้ำตาลไปอันนี้ก็เทาไป อยากได้สีแดงเนี่ยสีบอกเบื้องต้นที่เนี่ยในอมองอาจจะมีอ่ะ Innocent is impossible มันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะเป็น imposter สีน้ำเงินน่าสงสัย น่าสงสัย ใครกดให้ผมทอดหน่อยดู Why English อังกฤษขอร้อง ขอ ภาษาอังกฤษ ภาษา อังกฤษ for อังกฤษ please please for อังกฤษ please ก็ภาษาอังกฤษสักคำได้ไหม please คุยกันไม่รู้เรื่องเลยผมนี่ เขาหัวอะไรกันผมขอสักคลิปแล้วกันเพื่อความชัวร์ Imposter อย่า Survive เว้ย Victory Survival Win อย่า มาเลยเยอะเฮ้ยสีเขียวออกอยากเป็นสีแดง สีแดงมาให้ ชอบ นี่ แต่เมื่อตะกี้ผมเห็นว่ามัน candy event ไงอีเวนต์ มันก็นี่ไง noob ทำไมอยากซื้อ noob อ่ะเฮ้ย นี่ผมอยากมี noob เป็นสัตว์เลี้ยง อย่าผมมี noob แล้ว แล้วก็ใส่ <laughs> หมวกกันได้ไหม เกมมันจะเริ่มเร็วไปไหนเนี่ย สีขาวออกไปผมเลี้ยวเขาตามมา เขาเลี้ยวไปทำทาร์ตเนียนหรือเปล่า เนียนหรือเปล่า เนียนหรือเปล่า อย่าเนียนเอ้ยน่าจะไม่ใช่หรอกเพราะเขายืนนานละ มาเปิดอีก เป็นท้าที่กดต้องใช้มือ กดอย่างแรง ท้าตรงนี้ค่อยไปตรงโน้นแล้วก็ฝั่งโน้น เติมน้ำมัน มันจะรอนานไปไหนวันนี้ ไอ้กดเล็บไปไอ้กดบอ ให้กดบอล ว้าย อ่ะเขาพิมพ์ญี่ปุ่นมาผมพิมพ์ไทยกันเลยอะไร อะไร ฮะอาใครอะไรคืออาใครฮะพิมพ์ญี่ปุ่นกันหรือจีนกันนักฮะ ฮะอะไร นะ งง อังกฤษอังกฤษ ของ เรื่องพิมพ์ ญี่ปุ่นหรือจีนมือ อย่าโหวตผมก็พอแล้วผมขอแค่นี้แหละ ผมสกิปผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องจริงๆเอาจริงๆ เขาไม่พูดอังกฤษกันอ่ะอินโนเซนิก จุดจุดจุดเอาไป ไม่ยอมพิมพ์ แต่ผมไม่เข้าใจ จะออกยังไงล่ะ ถ้าผมเดินไปไกลๆเขาจะตามมาผมไหม อึบ น่าจะไม่ใช่ อึบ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  ดูสิสีน้ำตาลน้ำตาลเร็วเกินไปไหมน้ำตาล น้ำตาล พี่น้ำตาลนี่มันไม่เข้าผมแต่แรกคิวคูดาวชัวร์เลยอ่ะ It's Q cooldown ตอนนี้ผมมี60กว่าเครดิตอ่ะ60เครดิตซื้ออะไรได้บ้างเหรอ ไม่มีเลย เอาหูแมวแล้วกันทอมแอนเจอรี่จากชอบเป็นทอมแอนเจอรี่ช่วงนี้นะ เอาสีดีๆสีขาวก็ได้เท่ดี มา คลิปนี้ยังขออีกตาหนึ่ง ขอลองตาหนึ่งนะ จึง Innocent is innocent impossible in มันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะเป็น impostor ผมเป็นคนดี เห็นไหมผมเป็นคนดี ผมเลยไม่เป็น impostor ผมเป็นคนดีจริงๆเลย จริงๆดูหน้าตาผมก็ได้ ดูการ์ดตืดเอ้าทำไมไม่พูดนวมจะเป็นเกมอะ โอเค
Always do it on my own, so I gotta get through it. The only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the
ถึงการออกที่ถูกต้อง
keep moving. Keep my head up when
ไหนฮะ ฮัทอยู่ฝั่งนู้น ทำไมท่านไม่มาอยู่ฝั่งนั้นน่ะเมื่อกี้มึงมาฝั่งนั้นนี่ ผมใช้ทีลัดแต่อ่ะกดแบบนี้เลย ไม่กดตั้งเยอะกดตัวนั้น เร็ว เร็วกว่าเดิมอ้าว ทีนี้ผมต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ก็นะ อึบ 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 เร็วเร็วนี่ คนเร็วจะได้ออกก่อนที่จะโดนสแกน เราจะไปห้อง O2 แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่จริงด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงคลิปนี้เพียงนี้แล้วกันนะบาย
Oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.